สวัสดีครับผมก็วันนี้พาทุกคนได้มาชมนะครับชุดแทงน้ำพร้อมโซลาร์เซลล์ นะครับก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ตัวนี้เป็นท่อน้ำลงนะครับที่ จะต้องต่อออกไปใช้งานหรือไปรดต้นไม้หรือเข้าบ้านนะครับผม ก็ระดับความสูงตัวนี้นะครับก้นถังจะวางอยู่ที่4 เมตรนะครับ จากพื้นถึงแผ่นโซลาร์เซลล์ก็จะอยู่ประมาณ6 เมตรนะครับหน้างานเราอยู่กันที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี นะครับส่วนตัวผมอยู่ที่ อำเภอ ขามสแกแสงนะครับขามสแกแสงนะครับขออภัยจังหวัดนครราชสีมานะครับผมก็เป็นช่างอยู่ที่โคราชนะครับผมแต่ก็รับทำทั่วประเทศนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นะครับผมก็ เริ่มตั้งแต่บ่อบาดาลเลยนะครับบ่อบาดาลนะครับของเราจะไม่ใช่เป็นคนเจาะนะครับลูกค้าจะเจาะไว้นะครับของผมมีหน้าที่ก็คือเอาปั๊มมาหย่อนลงในบ่อบาดาลนะครับแล้วก็ ทำโครงสร้างนะครับ 165,000 บาทนะครับชุดนี้ ทำไม 165,000 นะครับ ถ้าเป็นปั๊มระบบเดียวจะอยู่ที่ 155,000 นะครับแต่ถ้าเป็น2ระบบ 165,000 นะครับผม ก็ได้อุปกรณ์ทั้งหมดที่ลูกค้าเห็นเลยนะครับตั้งแต่โครงสร้างนะครับไปจนถึงท่อ หรือแผ่นโซลาร์เซลล์หรือถังข้างบนนะครับ 165,000 นะครับดังรูปที่ทุกคนได้เห็นตอนนี้นะครับผม ท่อนะครับของเรานะครับจะใช้ความหนา 8.5 นะครับข้อต่อจะเป็น 13.5 นะครับผมข้อต่อจะเป็นความหนาที่ 13.5 นะครับผม ถ้าใช้ข้อต่อ 8.5 มันจะแตกนะครับมันจะไม่ทนเหมือน 13.5 นะครับส่วนตัวท่อใช้ 8.5 ก็พอนะครับผม สำหรับโครงสร้างของเราก็จะมีตอหม้อ นะครับ ตอหม้อแบบนี้ นะครับตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับก็จะมีทั้ง4เสานะครับก็จะมีตัว หูช้างนะครับ เชื่อมยึดติดเสาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมมาตรฐานแข็งแรงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวบันไดนะครับที่จะเป็นบันไดขึ้นข้างนะครับ ขึ้นสะดวกสบายนะครับไม่ต้องกลัวตกนะครับผม ในส่วนตัวที่รองรับก้นถังเราก็จะถักเหล็กหนาๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับแล้วก็จะปูด้วยแผ่น เชอร่าบอร์ดนะครับผมขนาดความหนา18 มิลนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูปั๊มน้ำนะครับ ก็การทำงานของปั๊มน้ำก็ง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ น้ำยุบถังก็ปั๊มตัวนี้ก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับดูดน้ำขึ้นไป ในถังนะครับ พอน้ำเต็มถังนะครับระบบลูกลอยจะตัดนะครับผม จะตัดการทำงานนะครับจะขึ้นคำว่าแท้ง พอขึ้นคำว่าแท้งเสร็จ ตัวเลขก็จะเป็นศูนย์หมดเลยนะครับก็คือปั๊มหยุดทำงานนะครับปั๊มจะทำงานใหม่ก็ต่อเมื่อมีน้ำยุบออกจากถังนะครับน้ำลดจากถังเมื่อไหร่ ปั๊มก็จะทำงานใหม่ทันทีนะครับผม นะครับอุปกรณ์ต่อสายของเราก็จะมีนะครับในตู้นะครับ ส่วนไฟฟ้านะครับลูกค้ายังไม่เดินไฟฟ้าเข้ามานะครับก็เลยช่างก็เลยยังไม่ได้ต่อให้นะครับผมก็เดี๋ยวรอลูกค้าเดินไฟเข้าก็ ต่อใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม ส่วนของผมก็จะเดินท่อนะครับเก็บสายรายละเอียดให้เรียบร้อยเลยนะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ยืนทำความสะอาดแผงนะครับข้างบนนะครับผมเวลามีฝุ่นมีละอองมาจับแผ่นนะครับเราใช้ไปนานๆแล้วก็ยืนตรงนั้น เอาไม้ถูพื้นถูได้เลยนะครับส่วนก๊อกผมทำไว้ให้ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่า มีอะไรที่ผมต้องปรับปรุงนะครับแก้ไขก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม 0961495719 นะครับผม ถักเหล็กให้หนาๆแบบนี้เลยนะครับทุกตัวนะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม